ลูก อ่ะ นั่งนิ่งๆ พร้อม แชมป์นั่งดีๆค่ะลูก
หนึ่ง สอง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ท่านอาจารย์ได้ทำจับฉลากไว้ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการ
เดี๋ยวภาคบ่ายเราจะมีกิจกรรมกลุ่มกันนะคะนักเรียน ทีนี้ครูจะให้นักเรียนนั่งเป็นกลุ่ม เราจะเราจะมีทั้งหมดห้ากลุ่มนะคะห้าสี เพราะฉะนั้น อ่ะเดี๋ยว ครูจะให้ตั้งแถวใหม่นะคะ สีแดงให้ลุกมาทางนี้ค่ะลูก ตั้งแถวตรงนี้ก่อน สีแดง คนที่อยู่สีแดงให้มาตั้งแถวตรงนี้ก่อนนะคะ สีแดง สีแดงลุกมาก่อน เฉพาะสีแดงนะคะ ตั้งเป็นสองแถวละกัน ผู้ชายผู้หญิง อ่ะ ตั้งเป็นสองแถวนะคะ ผู้หญิงแถวหนึ่ง ผู้ชายแถวหนึ่ง สีแดง อ่ะ อนุขยับไปทางนู้นหน่อยลูก ขยับไปทางนู้นหน่อย อ่ะ แถวที่สองสามขยับไปทางนู้นหน่อยค่ะลูก ขยับมาทางนี้ ขยับไปทางนู้นก่อน นักเรียนขาฟังคุณครูนะคะ ให้นักเรียนขยับไปทางนู้นก่อนค่ะลูก นักเรียนขา ฟังคุณครู ให้หนูขยับไปทางนู้นก่อนค่ะ ทาง ขยับมาทางขวามือคุณครู
อ่า
อ่ะ
สีเหลือง
ทีนี้
ใครสีเหลืองลุกขึ้น อ่ะมาจัดแถวทางนี้
อ่ะแถว สีชมพู
อ่าผู้หญิงหนึ่งแถว
สีชมพูมาตรงนี้ค่ะ
ผู้ชายหนึ่งแถว
สีชมพูมาตั้งแถวตรงนี้
อ่า สีเหลืองเอาผู้ชายแถวนี้
อ่ะสีชมพู
ผู้หญิงแถวนี้จ้า
อ่ะ
แตะไหล่ลงไปลูกแตะไหล่ลงไป
ให้ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้
แตะไหล่ลงไป
อ่ะผู้ชายอยู่ฝั่งซ้าย ผู้หญิงอยู่ฝั่งขวาไป
อ่า ผู้หญิงแตะไหล่ลงไป
แตะไหล่ลงไปค่ะ
ตัวเล็กแตะไหล่
อ่ะ สีฟ้า
แตะไหล่
สีฟ้าลุกขึ้นค่ะ
แตะไหล่
สีฟ้ามาตั้งแถวตรงนี้ลูก
หนูแตะไหล่ลูกเออ เอาแตะไหล่ขยับลงไป
สีฟ้าผู้ชายหนึ่งแถว ผู้หญิงหนึ่งแถว สีฟ้ามาตรงนี้ค่ะ
อ่า สีฟ้ามาทางนี้ สีฟ้ามาทางนี้
สีฟ้าค่ะ มาตรงนี้ ชายหนึ่งแถวลูกชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถว
สีเหลืองหมดแล้วใช่ไหมอ่าสีเหลืองหมดแล้วนั่งลง อ่าสีน้ำเงิน
ไปหาคุณครูค่ะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อ่ะผู้หญิงผู้หญิงสีฟ้ามาทางนี้ค่ะ
อ่าผู้ชายหนึ่งแถวผู้หญิงหนึ่งแถวหนูอย่าเพิ่งนั่งลูกลุกขึ้นก่อน
ฟ้าโอเค
ลุกขึ้นก่อน
อย่ามาตามกัน
อ่าต่อแถวลงไป ต่อแถวลงไป
อ่ะทีนี้หนูขยับมาหาเพื่อนอ่ะสีน้ำเงินไปทางนู้นลูกสีน้ำเงินอ่ะสีฟ้ามาตรงนี้
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีฟ้าสีฟ้าขยับมา สีฟ้าขยับมาหาเพื่อน โอเคอ่ะต่อไปสีชมพูขยับมาค่ะสีชมพู
อ่าสีน้ำเงินนะคะ
สีชมพูขยับไปหาเพื่อนลูกสีชมพู
อ่าผู้หญิงมาทางนี้ลูกแถวผู้หญิงมาทางนี้
สีชมพูขยับไปขยับไปอ่ะสีแดงขยับมา
ขยับมา อ่าให้ตรงแถวเลยให้ตรงขีดเส้นเลยผู้หญิงหนูให้ตรงขีดเส้นเลยลูก
โอเค
อ่าผู้ใหญ่ขยับมาทางนี้
ขยับมาค่ะ
ขยับมาแตะแถวลงไป อย่าลืมสมุดกับดินสอนะคะอย่าลืมสมุดกับดินสอนะอ้าวสีน้ำเงินนั่งลง
หนูไปตั้งแถวให้ตรงกับสีน้ำเงินลูก ตรงกัน เริ่มตรงนี้อ่ะสีเหลืองเริ่มตรงนี้ หญิงผู้ชายมาสีฟ้าเอาหัวแถวให้ตรงกันลูก